ก็แน่ๆนะครับเรายังคงยืน 3B อยู่นะให้มีความเป็น Beauty Queen ไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมหรืออิริยาบถใดๆก็ตามนะครับอย่างที่2คือ <coughs> ต้องฝึกสมองมาเยอะๆนะครับวันนี้คุณอาจจะแบบไม่ต้องฝึกเยอะเพราะว่าคู่ต่อสู้ของคุณง่ายแต่สักวันหนึ่งเนี่ยเมื่อคุณเข้ากองใหญ่แล้วเนี่ยคู่ต่อสู้คุณเยอะมากสมองคุณอาจจะไม่พอต้องไปฝึกข้อสุดท้ายเนี่ยศึกษาหาความรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการประกวดนางงามที่ใช้แพลตฟอร์มของ Beauty Queen ยุคนี้เป็นยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กอยากให้ทุกคนเน้นโซเชียลเน็ตเวิร์กให้หนักเพราะว่านั่นคือฐานเสียงฐานกำลังฐานกองเชียร์ที่คุณจะกอบโกยได้มากที่สุดเพื่อเป็นเขาเรียกว่าตัวบังตัวดันหลังให้คุณประสบความสำเร็จครับสวยแต่ต้องปักตะกร้านะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าเราหาเงินให้กับน้องๆทุกคนอยู่แล้วอย่าไปคิดอะไรเยอะมันเป็นเพียงแค่ใครอยากพูดอะไรก็พูดไปเราก็ยังคงยึดมั่นนะครับเราเป็นตัวเราถ้าใครสนใจที่เป็นตัวเราก็สามารถมาจอยกับเราได้แต่ถ้าใครไม่สนใจที่เป็นลักษณะเราก็เลือกสามารถบริโภคได้เราไม่ว่ากันนะครับเราจะไม่ไปบัฟซึ่งกันและกันเพราะมันเป็นเส้นทางคนละเส้นทางกันครับ มันเป็นเรื่องแล้วแต่ความคิดผมว่านะใครจะคิดอะไรก็แล้วแต่มันไม่ผิดหรอกครับนะแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่ไปก่อนก็ย่อมประสบความสำเร็จก่อนถามที่ว่าใครไม่ทำบ้างผมสรุปง่ายๆเลยนะทุกคนอยากทำหมดแต่ทำเป็นหรือเปล่าเท่านั้นเองหลายๆคนขึ้นไลฟ์คนดูแค่หลัก10 70 60 100 200มันก็ยากผมเข้าใจบางคนนั่งขายตั้งนานมันก็ได้1ออเดอร์2ออเดอร์10ออเดอร์ผมก็เข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความพยายามของคุณน่ะต้องเพิ่มขึ้นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแต่ไม่ใช่ว่าคุณล้มเลิกในสิ่งที่คุณอยากทำแล้วคุณกลับมาพูดคำว่าถ้าเกิดสวยแล้วไม่ต้องปักตะกร้าผมว่ามันก็เป็นการปลอบประโลมจิตใจคุณแต่ความสำเร็จก็จะไม่มาเยือนคุณแค่นั้นเองครับโคชเบลถือว่าเป็นตัวเต็งสำหรับการปักตะกร้าตั้งแต่เริ่มประกวดจนถึงป่านนี้ผมว่าโคชเบลได้ปักตะกร้าไปแล้วไม่ต่ำกว่ารวมถึงงานที่ทำไม่ต่ำกว่า30 ล้านถูกไหมฮะเพราะว่าเดือนแรกที่เขาลงมาจากเวทีเขาได้10 ล้าน แล้วช่วงระหว่างแข่งขันก็ได้อีกประมาณ10 ล้านเพราะแมตช์สุดท้ายก็ได้6 ล้านแล้วก็เขารับจ้างอีกรายละ1,500,000 700,000อย่างน้อยน้องต้องถึง30 กว่าล้านนะฮะแล้วก็ ลองลงมา ก็ดีหลายคนนะครับอย่างเช่นน้องแจนก็ได้ไม่ต่ำกว่า10 กว่าล้านนะฮะแล้วก็เป็นอาชีพหนึ่งที่มั่นคงลองคิดดูนะฮะ10 ล้านน้องก็ได้1 ล้านนะ30 ล้านน้องก็ได้3 ล้านนะครับนี่คือรายรับที่บริสุทธิ์แล้วก็มาจากลำแข้งมาจากฝีไม้ลายมือตัวเองน่าที่จะเคารพมากกว่าที่จะไปคิดเป็นอย่างอื่นครับยังไง Miss Universe Thailand ก็ปักตะกร้านะครับถ้าใครคิดว่าไม่อยากปักถอนตัวได้เลยนะฮะแล้วถ้าใครคิดว่าไม่อยากปักไม่ต้องประกวดเพราะที่นี่ยังไงก็ปักนะฮะยังไงก็ปักเพราะมันคือ เรื่องงานนะฮะเราบอกแล้ว B ที่4คือ business ถ้าใครคิดว่าไม่ปักก็เหลือแค่ 2B มาทำไมให้ตกรอบนะฮะมาทำไมให้เสียเวลาอย่าล้างกันเลยดีกว่านะที่นี่เสิร์ฟแบบนี้นะคุณเข้ามาทานนะฮะร้านสุกี้คุณจะบอกจะกินข้าวขาหมูคุณก็ต้องไปร้านอื่นนะซึ่งคุณไม่ได้ผิดแต่คุณอย่ามาโวยวายในร้านสุกี้ว่าคุณจะกินข้าวขาหมูอันนั้นผิดนะฮะเพราะฉะนั้นเงียบไว้อึ๊บไว้แล้วก็รีบไปนะถ้าไม่ปักรีบไปครับมีที่ไม่ปักเยอะแยะไปเลยครับ